นะครับผลการพิสูจน์ยังไม่ชี้ชัดว่าใครเป็นคนยิง แต่ แพทย์โรงพยาบาลพญาไทเขายืนยันมาแล้ว ว่า คนตายตายด้วยกระสุนปืนนะครับโดนยิงสมองบวมขั้นรุนแรงแล้วก็ตาย พวกผมต้องการแสดงพลัง นะครับ แสดงพลังให้เห็นว่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาหลายครั้งในสังคมนี้นะครับแล้วก็เงียบไปตามกระแสสังคม เกิดขึ้นใหม่ๆดังมาก สุดท้ายก็เงียบนะครับ คนที่ตายก็คนธรรมดาไม่ได้มีอำนาจอำนาจใดๆนะครับ เพราะนั้นพวกผมก็เลยต้องการแสดงพลังพลังนะครับ แสดงพลัง ให้เรื่องนี้มันพิสูจน์ออกมาว่าเขาตายเพราะอะไร นะครับ เพราะแค่นั้นตายเพราะใครตายเพราะอะไรตายเพราะอุบัติเหตุหรือว่าโดนยิงนะครับ พอแค่นั้น วันเสาร์นี้พวกผมจะไปรวมตัวกันที่ ภาคสองชลบุรีนะครับ เพื่อทวงถาม นะครับ เพราะกระแสที่ออกมาตอนนี้ข่าวมัน ไปคนละทิศทางกันหมดเลยนะครับกับความเป็นจริงที่พวกผมรู้มานะครับแต่ก็ต้องรอการพิสูจน์ก่อน